สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Darkbeer Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมา cast เกม Garry's Mod นะครับ โอเคนะครับ ผมก็เป็นคนที่ใส่หัวอยู่ครับ ใส่หัวแบบนี้ครับ ชาวล็อก โอเคครับ ชาวล็อก โอเคครับ มา นี่ก็เพื่อนผมเองครับ ชื่อ ตั้งชื่อว่าอะไรดี แซมครับ แซม ชื่อเข้าท่าหน้าดีครับ โอเคครับ แซมมาคุยอะไรตรงนี้หน่อยครับ เฮ้ย มานี่เลยครับ นี่ก็อาจจะเป็นมีรูปผมสักรูปหนึ่งครับ ดูครับ นี่ครับ รูปผมเป็นคนรูปหน้ากาลบาครับ แล้วสังเกตคนผู้หญิงคนนั้นครับ หุ่นเพรียวครับ เขาโชว์ขาลีดให้ดูนะครับ คนนั้นครับ ใช่เลยครับ น่าจะใช่ ไม่หยุดไม่หย่อนด้วยครับ ครับ สงสัยคนกินมากเลยครับ คนกินแต่ละคนนี่ดูครับ คนหนึ่งครับ ขาฉีกครับ ขาฉีกกลางโต๊ะเลยครับ มันเหยียดหยามเกินครับ ส่วนคนนี้ก็แบบเอฟเฟกต์เยอะเกินครับ เยอะเกิน คนนี้ก็รู้สึกว่าอ่านหนังสือแบบ เหมือนละเมอเองครับ คนนี้ครับ ส่วนคนนี้ก็นั่งแบบมันแบบไม่เหมือนนั่งครับ มันเหมือนยืนบนอากาศครับ ยืนบนอากาศแบบนั่งครับ โอเคนะครับ ไปยิงนกเล่นกันครับ โอเคครับ ยิงนกเล่นครับ ชาวล็อก ฮ่าเอ้า แม็กหมดตกลายเลยอะโอ้ย แม็กหมดเลย นี่ เพื่อนผมยังชมเลยครับ บอกว่าเก่งมากๆครับ โอเคนะครับ ดูตาครับ เก่งเปล่า เก่งเปล่า เก่งไหมครับ ดูหน้าเขาจะร้องแล้ว โอเคครับ นี่ตู้โทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์ครับ นี่ครับ เวลาหยอดเงินต้องหยอดแบบนี้ครับ ถึงมันจะโทรได้ครับ แล้วมันหูฟังมันอยู่ไหนวะ หูโทรเนี่ย ครับ กดปุ่มครับ เบอร์0 เบอร์ผมนะครับ 0 8 5 3 โอ้ย 3 นี่ 5 1 9 0 9 1 โอเคนะครับ กดน้ำอีกเหรอ กดน้ำ กดน้ำ แค่กดแค่นี้ครับ โอเคครับ นี่ครับ รถผม ดูเหมือนจะแพงครับ ไม่ถึงหลักร้อยครับ คันนี้ครับ นี่ครับ ไปแข่งระดับโลกอ่ะ ได้คนโหล่ครับ คันนี้ โอเคครับ ฟรีร้อยดูครับ เดี๋ยวฟรีร้อยดู อ๋อ นี่ จากระเบิด แต่ทำไมนะครับ โอเคนะครับ ติดทั่วร้าน อ้าว ติดทั่วร้าน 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 ครับ มันฐานะขายไม่ดีครับ ขายไม่ดี โอเคครับ ทุกซอกทุกมุมครับ 2 3 ติดบนหัวก็ยังติดครับ นี่คือความอลังการสุดเลิศนะครับ ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ 1 2 ใช้กล้องเลยครับ 1 2 3 โอ้ โอ้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ